สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผมกับเกม Point Blank นะครับผมเป็นเกมที่ในตำนานจริงๆครับผม โอเค เรียบร้อย ลองหาห้องกันดู วางระเบิดดีกว่า วางบอม <laughs> ขอดูหน่อยดิ โอ้โหมีหลงมาสักตัวไหมอือหือลองดู <laughs> ไป วางเดธแมทหรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้จับนานจริงๆครับ ต้องขออภัยด้วยนะ <laughs> ต้องบอกกันเลยครับ ขออภัยมาก อาจจะกากไปบ้างก็ต้องขออภัยด้วยครับอ้าวระเบิดไม่มีด้วยเฮ้ย โอ้ยพลาดแล้ว โอ้ย <laughs> โอ้ยเล่นอย่างกากเลยอะเออได้อยู่ตัวหนึ่งเออ เออ เออ กรุณางดใช้มาโครทุกชนิด ผมไม่ได้มา ผมไม่ได้มาโครครับ อุ้ย โดนด้านบน ดับเบิลคิวไปดิเอ้ยเฮ้ยไม่แหลกจังเขาวะ โอ้ ทำไมแหลกจังวะ <laughs> เอ่อ อืมบอกเลยครับแบบ ไม่ได้เข้ามาเล่นแบบนานมากอะ จนลืมวิธียิงไปหมดละยังไงโอ้โหนะมึง โอ้โหเฉียบ <laughs> เฮ้ย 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 ยิงแปลกๆนะมาจัดไปก่อน ระเบิดน้ำร่องไปก่อน ยิงอะไรตรงนั้นน่ะมีเพิ่มเลือดด้วยมึงนะ อุ้ย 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 เกือบแตก อุ้ย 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 วิ่งเลย วิ่งเลย อุ้ย <laughs> ถ้าเล่นแบบ ไม่มีมาโครเหมือน ทุกวันนี้นะมันน่าจะเล่นมันจะแบบสนุกกว่านี้นะ บอกเลยอะสนุกอะ มั่วไปก่อน ขอบคุณมาก <laughs> วิเห็นดาว <laughs> เค เค ดาวสวยซะด้วยมึง จัดไปดิ ไม่น่านะ เฮ้ยเฮ้ย ดังเปาะเลยมึง โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย โอ้ย ไม่ได้เลย <laughs> อุ้ย อุ้ย เออ อุ้ยได้อยู่สูสีสูสี โถดแล้วละมึง อ้าวเงียบ ออกไปหมดแล้วเหรอ <laughs> อุ้ยอุ้ย ออกจากฐานไม่ได้มึงโดนกดแล้ว เอ้า เฮ้ยกูไม่ได้โปรนะเว้ย <laughs> เฮ้ยมึงดูคลิปได้ไม่ได้โปรไม่โปรมันฟุกอะเห็นไหม มันฟุกมันฟุกเฮ้ยเฮ้ย อยู่ด้านบนอยู่ด้านบน เออเออ เออ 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 โอ้ยนิ้วแข็งไปหมดแล้วอ่ะเล่นไม่ได้ <laughs> เล่นไม่ได้เลยอ่ะ เฮ้ย เออเออเออ เออเออ <laughs> บอกเลยครับผมไม่ได้มาโคนะผมสาบานได้ <laughs> สับสดอะ จนคีย์บอร์ดพังไปตัวหนึ่งแล้วอะ <laughs> ดูเมื่อก่อนแบบติดมากอะติดเกาะเบาะร้านเกมอะเออ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยหนักจัดหนักจัด เฮ้ย อันแน่อันแน่อันแน่ เออ เออ เยอะเยอะบอกเลยมึงทั้งหน้าทั้งหลัง ไอ้แสบ ออกมาอย่างนี้โดนกดอะดิ เอาไอ้นั่นเข้าไปใน ไปในบ้านของมึงก็แตกดิ เออ ยังไงโอ้โหรัวซะ เอ้ยเอ้ย อีดอกมึงจะปามาทำไมเนี่ย เออไว้มึงนี่ก็ มึงแกล้งกูมึงไม่ชอบกู เฮ้อ เออ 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 หมดแล้ว ขอ เฮ้ยเฮ้ย ปืนใครวะ ที่ทางนี้ละมึง ปืนอะไรวะอุ้ย <laughs> ได้ดาวเขียวไปเดี๋ยวมึงดาวแดงไปเดี๋ยว ถ้าเห็นพวกที่มันเล่นแล้วแอบแอบเงี้ยแอบแอบเงี้ยอ่า ดูไว้เลยพวก มัน มาโคแน่นอน จัดไป ไหนวะ เออ หมด คุ้มกันกูที เออ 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 กูไม่ได้มาโคนะ กูสับสน เอ้ย เออ อุ้ย เกือบไปแล้ว <laughs>
Red team win.
อ้าว <laughs> สักตาไหม <laughs> โอเคก็เป็นไงกันบ้างครับ มันก็ ไม่ได้ อะไรนะ มันก็โอเคอะ แต่แค่ แบบว่า อ่า ไม่ได้เล่นนานแค่นั้นเอง <laughs> ตัวเกมก็โอโอเค ยังใช้ได้ แค่แบบไม่ได้เล่นนานไปหน่อยครับ <laughs> มีนิ้วแข็งกันบ้างครับ Number แบกแต่ละตัว <laughs> โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นไงกันบ้างครับ ถ้าถูกใจชอบใจก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็ อยากให้ผมทำคลิปนี้อีกก็คอมเมนต์มาได้นะครับ คอมเมนต์คุยกันได้ครับ อยากคุย อยากคอมเมนต์ครับ โอเคก็ ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าครับ บ๊ายบาย